กดโอเคบันทึก
ท่านผู้ชมครับรายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์นะครับเราแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขโดยเฉพาะกรอบของ AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ท่านครับ3 วันเต็มๆเนี่ยนะครับสถานีเราเนี่ยได้มาถ่ายทำรายการโทรทัศน์ที่พิษณุโลกครับและถือเป็นงานที่สำคัญยิ่งก็คือเป็นงานสโมสรโรตารี่แล้วเป็นการรวมภาคทั้งหมดในประเทศไทยนะครับแล้วถือเป็นภารกิจครั้งหนึ่งที่สำคัญยิ่งของสโมสรโรตารี่นะครับซึ่งเราไม่ได้มีการรวมกันมากมายนักนะครับแล้วครั้งนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสรู้จักแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนายกสโมสรรับเลือกตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมปีนี้นะครับถึงปีหน้าก็คือ 2512 ถึง 2513 นะครับแล้วบุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นต้นทุนมนุษย์และเป็นแบบอย่างที่สำคัญยิ่งของสังคมไทย ท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ผมได้รับเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างภาคีเครือข่าย ตรงนี้เนี่ยแหละครับการดำเนินการภาคีเครือข่ายจะเกิดความเข้มแข็งได้ถ้าหากเรามีองค์การหลักๆของโรตารี่เนี่ยเป็นตัวผลักดัน แล้วนะฮะนายกสโมสรเลือกตั้งรับเลือกทั้งหมดเนี่ยที่เราสัมผัสเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีองค์ความรู้มีประสบการณ์เป็นนักธุรกิจเป็นนายแพทย์ยังไม่พอครับยังมีนายทหารระดับนายพลด้วยนะฮะแล้วก็สำคัญยิ่งก็คือในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยประชาชนหลากหลายสามารถเข้ามาได้หมดเลยนะครับแล้วเราก็เห็นนะครับทุกภาคส่วนของทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามารังสรรค์มาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ต่อกันและกันจะมีเรื่องหลักการการบริหารสโมสรการดำเนินการเรื่องมูลนิธิโรตารี่นะครับหลักการการเชื่อมต่อรักษาสมาชิกแล้วก็สรรหาสมาชิกใหม่ยังไม่พอครับกระบวนการในความคิดเกี่ยวเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์เลยนะครับก็คือการ สรรหารักษาและใช้กับประโยชน์สูงสุดในทรัพยากรที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้แล้วเราถือว่า สโมสรเหล่านี้เนี่ยหรือนายกเนี่ยนะครับเป็นบุคคลต้นแบบ แล้วถือเป็นบุคคลตัวอย่างที่เสียสละครับโรตารี่เราไม่ได้มีเงินเดือนนะครับแต่สำคัญยิ่งคือคนเหล่านี้ ได้ทำภารกิจให้กับสังคมถือว่าเป็นสโมสรที่มาเป็นประโยชน์สู่สังคมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหยอด ป้องกันโรคโปลิโอสำหรับเด็กนะครับในโลกเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3ประเทศที่ยังมีปัญหาเรื่องของโรคโปลิโออยู่นะครับก็จะเป็นอินเดียนะครับมีไนจีเรียด้วยนะครับมีบังกลาเทศประเทศเหล่านี้นะครับที่นโยบายของโรตารี่ต้องการจะไปแบ่งปันเอาความหลากหลายของชนชาติเชื้อชาติสัญชาติลงไปช่วยเหลือเขานะครับเขาเรียกว่าเป็นการช่วยเหลือมวลมนุษยชาตินะครับสำคัญยิ่งคือบางประเทศเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องของการดื่มน้ำที่ไม่สะอาดนะครับโรตารี่สากลเราก็ดำริเรื่องนี้มานานมากเลยครับแล้วนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดียิ่งนะครับที่เราได้มีการผันเปลี่ยนหมุนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของนายกสโมสรแล้วก็ประธานภาคและก็ประธานโรตารี่สากลด้วยแล้วถือว่าเป็นภารกิจสำคัญยิ่งนะครับซึ่งเราได้ต้นแบบทุนมนุษย์หลากหลายหลายท่านเลยนะครับแล้วทุกท่านจะสามารถลงไปดูในรายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์ได้นะครับหรือไม่ก็เข้าไปที่YouTube นะครับไปที่อาจารย์ภูชิตศรีเจริญเลยก็ได้นะครับสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมเรานะฮะภารกิจหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการองค์การเราทำเรื่องของการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรนะครับทั่วประเทศเลยนะทุกหัวข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอนงานสั่งการบังคับบัญชาการติดตามงานเรื่อง KPI เรื่อง Balance Scorecard Competency เรื่องการจัดการการวางแผนกลยุทธ์ในองค์กร ตรงนี้แหละครับเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ประมาณ150ท่านหลักสูตรเรามีอยู่ประมาณ400หลักสูตรยังไม่พอนะครับเราได้รับโอกาสดียิ่งเลยนะที่ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.
และนะฮะสำนักงานสนับสนุนองค์การสุขภาวะ โดยมีท่านอาจารย์หมอชาญวิทย์วสันทนารัตน์ครับท่านให้ความอนุเคราะห์ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีนะครับผมเองเป็นผู้อำนวยการโครงการบริหารโครงการ Happy Workplace ก็คือโครงการสร้างเสริมสุขภาพองค์กรนะครับตรงนั้นเนี่ยนะฮะเรากำลังเปิดรับสมัครองค์การด่วนเลยครับแล้วก็สำคัญยิ่งคือฟรีฮะท่านจะรู้กรอบ 8 ประการนะครับว่า Happy Workplace นั้นน่ะทำอย่างไรองค์การเราจะมีความสุข ต้นแบบที่เราเห็นชัดเจนก็คือโรตารี่เราก็เอากรอบแนวคิดบางส่วนของ Happy Workplace มาใช้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นการสร้างความสุขกับการทำงานทุก 24 ชั่วโมง ทุกวินาทีเลย Happy Workplace ก็จะสอนประมาณนี้ครับแล้วนะฮะ ท่านจะรู้ว่าการเข้ามาสู่กระบวนการของ Happy Workplace เนี่ยนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะเข้ามาได้เลยนะครับแล้วสำคัญยิ่งคือจะมีผมเนี่ยกับทีมงานผู้บริหารโครงการอยู่แล้ว ท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยของเรา โดยการเชื่อมต่อกับโครงการหลากหลาย โดยใช้กรอบของ Happy Workplace กับการสร้างสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Happy Body นะฮะคือร่างกายเราต้องมีความสุขสูงสุดได้ 8 ชั่วโมงในการทำงานเนี่ยนะครับตื่นนอนมาร่างกายเราไม่อ่อนเพลียนะครับนอนหลับอย่างสุขสบายนะครับ Happy Heart หมายถึงเรื่องของจิตใจ ทุกวินาทีเนี่ยเราจะต้องทำงานด้วยมีใจรัก เอาจิตใจเราลงไปกับงานเหล่านั้นนะครับยังมีเรื่องของ Happy Money ด้วยครับการทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมองว่าเราต้องสามารถเลี้ยงครอบครัวกับตัวเราได้นะครับ Happy Money ก็จะสอนเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเงิน การบริหารความเสี่ยงนะครับยังไม่พอครับยังมีเรื่องของ Happy Soul เรื่องหลักศาสนา ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับผมเองกับครอบครัวเนี่ยเป็นคริสเตียนนะครับเราก็จะเอาความเป็นคริสเตียนลงไปบ่มเพาะกับเยาวชนและสังคมด้วยนะครับแล้วนะครับ3วันเต็มๆที่พิษณุโลกกับโรตารี่เนี่ยเราถือว่าเรามาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เขาเรียกว่า Happy Brain ฮะเราเอาความรู้ต่างๆมาแบ่งปันซึ่งกันและกันไม่มีใครเก่งกว่าใครแต่เราสามารถเอากระบวนการวิธีการคิดต่างๆไปใช้ประโยชน์กับสโมสรไปใช้ประโยชน์กับสังคมได้ไปใช้ประโยชน์กับองค์การได้และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเมื่อประโยชน์เหล่านี้ดีขึ้นเนี่ยประเทศชาติเราก็จะดีขึ้นด้วยการสร้างหรือเสริมเรื่องทุนมนุษย์ครับแล้วนะครับครอบครัวเรามาวันนี้เนี่ยมาทั้งครอบครัวฮะเราเรียกว่า Happy Family ครับไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็จะเห็นผมกับคุณแม่ ของน้องไข่มุกก็คือคุณหนูนะครับก็ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ด้วย8 เดือนแล้วฮะก็คิดว่า เดือนหน้าเนี่ยก็จะได้บุตรชายอีกหนึ่งท่านนะครับแล้วก็ถือว่าอันนี้คือการเสริมสร้างครอบครัวอย่างความด้วยการสร้างสุขเช่นกันแล้วนะครับความสุขเหล่านี้เราจะสามารถสร้าง society ได้นะครับก็คือเราจะมีกระบวนการคิดเรื่องของระบบสังคม เครือข่ายที่เราเห็นอยู่ในโรตารี่เนี่ยนะครับนั่นคือการสร้างเครือข่ายสังคมนะครับเมื่อคืนยังไม่พอครับเพื่อนๆเราที่เป็นนายกเนี่ยนะครับพาไป relax ทั่วพิษณุโลกเลยฮะอันนั้นเขาเรียกว่าเป็น happy relax ครับการทำงานด้วยความเคร่งเครียดโดยหาความสุขไม่ได้ในบางครั้งก็ต้องจำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราจะต้องมีความสุขด้วยนะครับอยากจะฝากทุกท่านนะครับว่าโรตารี่เราเป็นองค์การขนาดใหญ่มีสมาชิกเป็นล้านคนทั่วโลกนะครับและประเทศไทยเราเนี่ยก็ถือเป็นต้นแบบของโรตารี่สากลได้แบบนึงเลยฮะแล้วเราก็จะทำโรตารี่ของประเทศไทยเราให้เป็นฉบับของประเทศไทยนะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะมีงาน Happy Workplace Forum ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับเริ่มงานตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเย็นเลยฮะแล้วก็ได้รับเกียรติกับทางรองนายกรัฐมนตรี มีอาจารย์หมอชาญวิทย์วสันทนารัตน์มีประธานสภาอุตสาหกรรมทั่วประเทศไทยฮะมาร่วมงานนี้ยังไม่พอครับเรามีนักทุนมนุษย์ก็คือนักบริหารงานบุคคลผู้จัดการฝ่ายบุคคลเจ้าของธุรกิจมาร่วมพรุ่งนี้มากกว่า 3,000 คนครับ ท่านใดยังไม่ได้จองนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ฟรีฮะไม่มีค่าใช้จ่ายครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับงั้นพรุ่งนี้เราพบกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับวันนี้ขอพักสักครู่ครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ